ศูนย์เวชศาสตร์ ฟื้นฟูสุขภาพและชะลอวัย ไก่สดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร 098 317 9555 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ 100% โทร 095 185 9456 สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ฮัลโหล ฮัลโหล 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 one two three one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนกนะ ประจำในวันอังคารที่ 19 ธันวาคม 2566 นะครับ ขึ้น 8 ค่ำเดือน 1อะนะ เดือน 1 ปีเถาะวันนี้ก็สามารถทำการมงคลได้ นะครับ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ยเขาสามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ ถ้าท่านใดต้องการที่จะดูฤกษ์ดูยาม นะครับ จริงๆที่ตรงตามดวงเนี่ยก็ติดต่อมาหาอาจารย์ได้จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะ เดี๋ยวคุณหลายคนจะสงสัย เอ๊ะ ทำไมปกวันนี้มันแปลกๆ เดี๋ยวคุณรอติดตาม คำพยากรณ์นะครับ ในช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาวทู เดเดได้เลยนะครับ กว่าจะส่งผล ในดวงชะตาต่อดวงบ้านดวงเมือง นะครับแล้วก็ดวงชะตาของคุณเกิดวันเดือนปีเท่าไหร่พศเท่าไหร่ นะครับคุณจะได้รู้ไประมัดระวังถ้าใครยังไม่รู้ก็ให้มาดูดวงชะตากับอาจารย์ส่วนตัวอาจารย์ก็จะบอกให้คุณเนี่ยโดยละเอียดไปเลยว่าคุณจะต้องระมัดระวังช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้เดือนนี้วันนี้วันที่นี้ของคุณนะคุณต้องระวังอย่าประมาทนะ เพราะฉะนั้นมาพูดถึงในเรื่องของ ความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้น8ค่ำความฝันเหมือนขึ้น7ค่ำคือฝันดีหรือร้ายเนี่ยนะ ก็จะเป็นจริงตามคำทำนายทั้งหมด ในดวงชะตา นะครับ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวัน ประจำในวันอังคารเนี่ย นะครับก็มีทุกข์มาก นะให้ใส่ชุดเก่าไปก่อน สระหัวใหม่ นะในวัน อังคารชนะศัตรู ตัดผมใหม่ในวันอังคารศัตรูจะทำร้ายใส่โทษ ตัดเล็บวันอังคารทรัพย์หายทาน้ำมันในวันอังคารเนี่ยก็ พัดพรากที่อยู่ในดวงชะตานะครับ ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมา <coughs> จะมาพูดถึงในเรื่องของ การเสี่ยง CMC ประจำวันกันอย่างรวดเร็ว ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ นะครับ สาธุขอให้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวยนะครับ ได้ CMC ใบที่55นะหัวรอนะ 55ไม่อยากที่จะไปขยับสายดูต้องนิ่งๆเขาไว้นะไปโดนขยับโดนสายไม่ได้เดี๋ยวมันหลุด อันนี้ใบที่55เนี่ยถือว่าโชคชะตาในช่วงนี้จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับท่านจะต้องมีจิตใจที่แน่วแน่มั่นคง นะแล้วก็ต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนคุณจะสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค ต่างๆไปได้ นะสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยหรือปรารถนาเนี่ยนะครับถ้าหากไม่มากจนเกินไปคุณจะสมหวังมาพูดถึงในเรื่องของความรัก ความรักในช่วงนี้เนี่ยของท่านเนี่ยก็ถือว่าดีและมีความจริงใจต่อกัน ก็จะพบกับความสุข มาพูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้เนี่ย นะค่อนข้างอาจจะลำบากนะแต่พอเวลาผ่านไปแล้วผลประโยชน์ก็จะได้กลับเข้ามานะครับ พูดถึงในเรื่องของการสมัครงานเนี่ยหากท่านกำลังหางานทำอยู่เนี่ยจะต้องมีคนคอยช่วยแนะนำถึงจะดีนะครับ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ คะแนนสอบถือว่าอยู่ในระดับปานกลางดวงชะตาด้านสุขภาพถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่ในเวลานี้คุณจะต้องใช้ระยะเวลาในการรักษา เช่นการผ่าตัดนะครับ ก็มีโอกาสได้จะหายเป็นอย่างรวดเร็ว โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคทางเพศสัมพันธ์ โรคปวดทางเส้นประสาทแล้วก็โรคเบาหวานนะ เป็นกันไหม เบาหวานความดันไขมันเนี่ยแหม เป็นกันใหญ่เลยนะโรคยอดฮิตนะจะบอกให้นะ อันนี้ต่อ มาพูดถึงในเรื่องของ เอาดวงตามวันเกิดก่อน นะครับพูดถึงในเรื่องของสีเนี่ยสีที่ควรเว้นให้เว้นเหลืองนะ เหลืองไม่ดีสีที่ดีก็จะมีสีชมพู ม่วงส้มแล้วก็ดำ สีดีสุดในวันนี้ก็คือสีส้มสีหมากสุก นะครับทิศที่ดีก็ตะวันตกทิศที่ไม่ดีก็ตะวัน ออกนะครับ ตัวเลขที่คุณสามารถนำไปเสี่ยงโชคลาภในวันนี้ได้ นะครับก็จะมีตัวเลข7 5 8 แต่นะ7 5 8 แต่ให้คุณไปจับคู่ได้เลยตามสบาย นะครับมาพูดถึงคนเกิดวันอังคารเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากขึ้นในทุกๆด้านนะถ้าคุณตั้งใจทำสิ่งใดคุณก็จะทำสิ่งนั้นเนี่ย ตามเป้าหมายของคุณ ต่อมาคนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ยนะคุณต้องระวังในเรื่องของปัญหาด้านสุขภาพ เกี่ยวข้องกับปัญหาช่องปากเหงือกและฟัน ร้อนใน นะครับระบบทางเดินอาหารกระเพาะ นะหรือดวงชะตาบางคนมีเกณฑ์การโยกย้ายถิ่นฐาน นะครับหรือการเดินทาง ต่อมาคนเกิดวันเสาร์ถือว่าเจ้าชะตาจะได้รับการยอมรับนะครับจากผู้มีอิทธิพล นะนู่นนี่นั่น นะครับให้การยกย่องให้เป็นผู้นำคุณจะมีเกียรติยศชื่อเสียงในสังคมที่ดี ต่อมาคนเกิดวันพฤหัสบดีถือว่าสติปัญญาความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาส่งผลให้เป็นที่ยอมรับนะ คุณก็จะมีผลกำไรที่ดีมีเงินมีทองเข้ามาโดยง่ายนะครับโดยสติปัญญาความรู้ นะต่อมาคนเกิดพุธกลางคืนเนี่ยนะครับในเรื่องของอบายมุขต่างๆความคลั่งไคล้ศรัทธาในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย นะครับจะนำพามาซึ่งโชคลาภการเงินการทองให้กับเจ้าชะตา ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์อาจจะเหนื่อยต้องใช้ความอดทนในเรื่องของการหารายได้ นะครับต้องขยันให้มากจะประสบความสำเร็จ ต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์ถือว่าเจ้าชะตาจะ ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีจากผู้ใหญ่ นะครับอันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมเต็มที่ ถ้าคุณไปติดต่อดีลงานราชการรัฐวิสาหกิจก็จะประสบความสำเร็จ ต่อมาคนเกิดวันจันทร์ต้องระวังนะ ในเรื่องของทั้งหญิงและชายเนี่ยนะครับ เชื่อคนง่าย นะถูกหลอกระวังเนี่ยตกน้ำตกท่าเนี่ยเป็นสำคัญเลยนะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวตั้งดวงก่อน ลืมตั้งดวงพูดมัน อันนี้พอมาพูดถึงปรากฏการณ์ผ่าดาวดูได้ดีกันเลยนะครับ งั้นในดวงชะตาประจำในวันนี้เนี่ยนะ เอาดาวก่อน ดาวได้ดือดีดง นะวันที่19เนี่ยนะครับในดวงชะตาเนี่ยก็ดาวอังคารยังเสียอยู่นะ อังคารยังเสียอยู่ ต้องระวัง และในวันนี้ดาวพระจันทร์ย้ายเนี่ย ช่วงเวลา 3 ทุ่ม 6 นาทีจันทร์ย้ายเข้าสู่ราศีมีน เล็งชาวลัคนาราศีกัน มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปาก แต่จันทร์วันนี้ไม่ค่อยดีวันต้องระวังนะครับในดวงชะตาแต่ถ้าบางคนอาจดี บางคนดีก็โอเคนะ แต่ว่าดาวจันทร์เจอราหูต้องระวังนะครับถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเดินทางไปไหน นะครับต้องระมัดระวังรอบคอบให้มากนะ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมา จะมาพูดถึงในเรื่องของ นะครับปรากฏการณ์ผ่าดาวทุเรที่สำคัญเกี่ยวข้องกับดวงชะตาดวงบ้านดวงเมือง นะว่าเอ๊ะแล้วดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร นะอย่างที่บอกเนี่ยนะครับอาจารย์เป็นคนที่แม่นที่สุดใน3โลกนะ ในเรื่องของการคำนวณดวงดาวและการโคจร นะครับ12ราศีปี 2567 เนี่ยได้ทำไปอย่างละเอียดแล้วนะครับทั้ง2 EP นะ จะมีคลิปก็คือโชค3ชั้น แล้วก็ EP 2 ก็จะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนยุคนะครับเข้าสู่ยุค9ธาตุไฟส่งผลอย่างไรต่อดวงชะตา12ราศีคุณก็ไปหารับชมรับฟังได้ นะครับเพราะอิทธิพลดาวพระราหูจะทับเนี่ย นะครับทับราหูดวงชะตาดวงเมืองเดิม อย่างที่อาจารย์ได้เคยบอกว่าที่นี่ประเทศไทย นะหรือ ดวงชะตาดวงโลกดวงเมืองก็เริ่มอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง อันนี้ก็สุดแท้แต่ นะครับดาวพระราหูทับเนี่ยนะมันจะส่งผลอย่างไรระวังการถูกล่อลวงนะ ในดวงชะตาหลุมพรางต่างๆนู่นนี่นั่น นะครับกรรมเก่า นะ1ห้ามเดินทางไกลจะเกิดอันตราย 2เงินทองจะร่อยหรอ3ผู้ใหญ่จะให้โทษถูกใส่ความ4จะเกิดไฟไหม้5ศัตรูจะร่อลวงล้างผลาญ6จะเกิดโรคนะครับหรือถ้าไม่เช่นนั้นญาติจะเสียชีวิต หรือญาติอาจจะตายเนี่ยต้องระมัดระวัง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาของ เฉพาะคนที่เกิดในปีพ.ศ. นะ ตั้งแต่วันที่19เมษายน2520จนถึง6พฤศจิกายน2521 1เมษายน2511ถึง20กรกฎาคม2512 6สิงหา2526จนถึง24กุมภาพันธ์2531นะเพราะฉะนั้นปีพ.ศ. พวกนี้ที่คุณเกิดในช่วงนี้เวลานี้เนี่ยนะครับ ให้หาโอกาสมาดูดวงชะตาอาจารย์สักครั้งหนึ่งเพราะดวงของคุณเนี่ยน่าเป็นห่วง นะต้องระมัดระวังแต่ก็มีหลายคนก็มาดูแล้วนะครับถ้าใครยังไม่มาดูก็คุณก็รีบๆติดต่อมาเลยนะ ช่วงปีนับปีใหม่เนี่ยไม่ต้องห่วงอาจารย์ฮอตมากนะคึกคัก โอเคก็ขอให้โชคดีแล้วกันอันนี้อาจารย์ก็บอกไปแล้วนะ มาพูดถึงในเรื่องของราศีจับ นะครับ เริ่มชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยชาวราศีเมษเรื่องงานคุณดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางนู่นนี่นั่นพฤหัสบดีทับคุณก็ยังดีอยู่นะครับจะมีโชคลาภและความสำเร็จสติปัญญาความรู้ ดาวการเงินอาจจะเหน็ดเหนื่อยในการหาเงินหาทองแล้วก็เหนื่อยในเรื่องของความรักด้วยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภถือว่าเจ้าชะตาในเรื่องของการงานก็จะมีความมั่นคง ดวงคุณเพื่อนฝูงใช้การสนับสนุนส่งเสริม นะครับในเรื่องของ โชคลาภต่างๆแต่จันทร์ในวันนี้ไม่ค่อยดีก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับในเรื่องของความรัก นะดาวคู่ก็เป็นเกษตรนะแต่ให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุนดวงชะตาดวงของคุณเนี่ยดาวพฤหัสบดีวันนี้ดีสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ มีความสุขในเรื่องของความรัก ไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องของการเงินการทองคุณอาจจะมีเกณฑ์การลงทุนให้ระวังปัญหาเรื่องที่เกิดจากผู้หญิงนะต้องระวัง ในเรื่องของงานสร้างปัญหา ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎในดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานเนี่ยอิทธิพลดาวอังคารอยู่ภพปุตตะ ดวงคุณในเรื่องของการงานก็จะมีบริวารช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงานนะครับด้านความรักก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไร นะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับราชการหรือรัฐวิสาหกิจให้ระวังการถูกตรวจสอบถูกร้องเรียนนะครับในเรื่องของการเงินการทองมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่วันนี้ถ้าคุณจะคาดหวังให้ใครมาช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมคุณคุณจะผิดหวังนะต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์คนสิงห์ดวงคุณเรื่องงานเป็นอย่างไรบ้างดาวพระศุกร์ก็เป็นเกษตรศุกร์วันนี้อาจจะเหนื่อยต้องใช้ความอดทนถ้าคุณขยันขันแข็งถึงจะดีเรื่องการเงินการทองก็มีโอกาสที่จะมีเงินเข้าบ้านได้เงินจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดนดาวคู่ครองก็เป็นมรณะ นะครับให้ตรวจสอบทรัพย์สินหรือคุณอาจจะมีเกณฑ์การรายจ่ายมาก ต่อมาชาวลัคนาราศีกันย์คนกันดาวการงานของคุณนะครับก็จะมีเกณฑ์การเดินทางการติดต่อสื่อสารทางไกลเข้ามาต้องคิดก่อนพูดถึงจะดี ส่วนการเงินการทองต้องอดทนต้องขยันจะประสบความสำเร็จ ความรักให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพ นะครับอาจจะมีเกณฑ์การเจรจาในเรื่องของหนี้สินต่างๆต่อมาคนเกิดในวันศุกร์เนี่ยไม่ราศีตุล ดวงคุณเนี่ยอาจจะเหนื่อยนะแต่ก็จะมั่นคงมีกินมีใช้ไม่ได้ลำบากอะไรดาวการเงินก็มีโอกาสได้เงินนะครับต้องคิดก่อนพูดจะประสบความสำเร็จมีโอกาสมีเงินมีทอง ในเรื่องของการงานก็อาจจะมีอุปสรรคมีศัตรูคู่แข่งในเรื่องของการงานแต่คุณก็สามารถผ่านพ้นไปได้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิกดวงชะตาคุณเนี่ยในเรื่องของการงานจะได้เงินจากงานประสบความสำเร็จได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีจากหน่วยงานราชการหน่วยงานภาครัฐไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร ดวงคุณให้ระวังในเรื่องของคำพูดแต่ก็จะมีโชคลาภสิ่งที่ดีๆเข้ามาจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดน ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู คนธนูวันนี้ดีนะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนแต่งเลื่อนตำแหน่งนะครับระวังปัญหาด้านสุขภาพอาจจะไม่สบายคิดมากนู่นนี่นั่น นะแต่ในเรื่องของการเงินก็มีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามานะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกรถือว่าเจ้าชะตาเรื่องการงานดาวพระศุกร์เป็นเกษตรอาจจะเหนื่อยกับงานต้องใช้ความอดทน <coughs> นะในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ก็มั่นคงมีโอกาสได้เงิน นะครับดวงชะตาของคุณในเรื่องของเพื่อนฝูงวันนี้ไว้ใจไม่ค่อยได้ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมภ์ดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานเนี่ยอิทธิพลดาวอังคาร นะก็เป็นเกษตรนะครับให้ระวังในเรื่องของคำพูดอย่าใช้อารมณ์ในเรื่องของการงานนะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินการทองมีโอกาสได้เงินประสบความสำเร็จ นะครับจะมีภาระความรับผิดชอบมากขึ้น ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน คนมีนเนี่ยดวงชะตาคุณให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุตกน้ำตกท่านู่นนี่นั่น นะครับการพูดคุยต่างๆในเรื่องของการเงินดาวอังคารก็มีโอกาสได้เงินประสบความสำเร็จ ในเรื่องของความรักคู่ครองให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีในดวงชะตานะแต่ให้ระวังในเรื่องของคำพูด นะครับแล้วก็ในเรื่องของอุบัติเหตุนะต้องระวังอย่าใกล้น้ำ นะครับ โอเคนี้ครบ12ราศีแล้วเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมนะ ว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ดอกไม้และปลาลูกอาผาหอมยวนใจ กินจะลงฟุ้งไก่หอมหวนอกผืนดิน หอมปานใดปั๊บ ใบที่หนึ่งนะครับ อันนี้คุณได้เดอะชาริออตนะคือดวงชะตาคุณหมออาชีพเกี่ยวข้องกับการขนส่งทุกชนิด หรือการติดต่อในเรื่องของการใช้ภาษา ในเรื่องของการเงินเนี่ยคุณอาจจะมีปัญหาด้านการเงินแต่คุณก็สามารถผ่านพ้นไปได้ ในเรื่องของความรักคุณมีโอกาสได้พบรักแบบกระทันหันโดยเฉพาะคนโสด นะครับคนที่มีครอบครัวแล้วก็มีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่2คุณได้ฟ้า ราชินีถือดาบดวงชะตาคุณเป็นคนที่กล้าตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดทำอะไรทำจริงนะครับในเรื่องของการงาน ส่วนการเงินก็อาจจะติดขัดนะ ต้องระมัดระวังต้องวางแผนด้านการเงินให้ดีส่วนความรักอาจจะมีเกณฑ์การเลิกลาหรือจากกับคนรักการทะเลาะเบาะแว้งนะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่3วันนี้คุณได้ปั๊บ The Hangman นะครับดวงชะตาคุณอาจจะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจถูกบังคับนะแต่ถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลแพทย์หมอนักแสดงดี ในเรื่องของการเงินก็อาจจะมีแนวโน้มมีปัญหาด้านการเงิน นะครับในเรื่องของความรักคนโสดก็อยากมีคู่มีแฟน นะในดวงชะตา โอเคครบ12ราศีถ้าใดสนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ นะครับเพราะฉะนั้นอิทธิพลดาวพระราหูโคจรทับ และส่งผลไปถึงเมื่อไหร่ อาจารย์มีคำตอบให้คุณสำหรับใครที่มาดูดวงชะตาอาจารย์จะบอกให้หมดไม่ต้องห่วงร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขเหลาเอี้ยพอหอนะครับเพราะฉะนั้น รีบจองคิวดูดวงปีใหม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวไม่ทันนะจะบอกให้ นะโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ